สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC พี่น้องทุกคนนะจ้าวันนี้น้องหลากะบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องวันนี้น้องหลากะอยู่เฝ้าหลานสองคนเนาะพี่น้องเนาะ เฝ้าหลานอยู่เฮือนพี่น้องแม่เพิ่นไปทางสวนพี่น้องมื้อนี้น้องหลากก็เลยว่า อยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะไปซื้อขนมให้หลานเมื่อกี้นี่พี่น้องเพิ่งมาฮอดเฮือนพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องหลาก็ว่าสิมาเมียนบล็อกคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องหลาตีบล็อกแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี้บ่ได้เมียนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เลยว่าสิเมียนบล็อกเรียนบล็อกดีๆนะพี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี้นี่มันหากะ ยังบ่ทันแห้งเนาะมันหากะแห้งมื้อนี้เนาะพี่น้องน้องหลาก็เลยว่าสิอยู่เมียนบล็อกมื้อนี้เนาะพวกแม่แล้วก็พวกเอื้อยกับน้องสาวก็ออกสวนเนาะพี่น้องส่วนน้องหลาก็มีหน้าที่เฝ้าสองโตวเนาะพี่น้อง เฝ้าซองโตพี่น้องเมื่อกี้ก็ขี่รถไปซื้อขนมให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องหลาก็สิพาพี่น้องมาเมียนบล็อกกันต่อพี่น้องมาพี่น้องมาเมียนบล็อกนำกันเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเฝ้าร้านก็เมียนบล็อกนำกันพี่น้อง มีม้าอยู่นำพี่น้องนี่ <laughs> อยู่กันสามคนสี่คนนี่แหละพี่น้อง มาพี่น้องเมียนบล็อกนำกันเด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเขาสิมาเลียนบล็อกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบล็อกของเฮามันก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่เด้ น้องหลาเลยว่าสิเลียนบล็อกนี่อยู่เผาซองโตเลยพี่น้องเผาร้านซองคนนี่แหละ ไปซื้อขนมจูมันกินเมื่อกี้นี่ <laughs> มากับพ่อมา อยู่เฝ้าเด็กหน่อยสองคนนี่พี่น้องน้องหลาก็เลยว่าอยู่ซื่อๆก็เลยว่าสิเลียนบล็อกนี่ซะเนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเนาะตอนนี้น้องหลาก็อยู่เฮือนบ่ได้ไปไสนี่พี่น้องเฝ้าร้านสองคนคือเว้าหั่นแหละพี่น้องอีแม่แล้วก็เอื้อยแล้วกับน้องสาวเพิ่นออกไปสวนเนาะพี่น้องวันนี้น้องหลาก็เลยว่าสิมาเมียนบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ สิมาเมียนบล็อกของเมื่อวานนี่นี่มันหากะตีแล้วมันก็แล้วเมื่อวานนี่แหละ ไม่น่าเจ๊ได้ไม่แม่นปะตะมันยังไงดู สิมาเมียนบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ บล็อกแห้งเบิดเดี๋ยวนี้ ว้าว อยู่เรียนบล็อกมันนี่พี่น้องเฝ้าร้านสองคนนี่นำเนาะ
จากขนมมีแล้วจ้า
เพราะว่ามื้อวานนี่ห้ากะแล้วตีบล็อกพี่น้องแล้วแล้วก็มันก็แห้งแน่แล้วเนาะก็เลยว่าสิมา
อยากจะไหม
เมียนไว้เลยซะมันน่ะแล้ว
เราเขา
นี่พวกนี้นี่แห้งมันแห้งเบิดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บอกกระยานแต่มันบ่อันนี้ซ้ำ ตีเองได้นี่ แถวนี้จะย่านมันบ่แห้งปานใดพี่น้องลงหลังที่มาเมียนแถวนี้เอาเนาะนี่ พวกนี้นี่ เรียนบล็อกไว้เมื่อวานนี้นี่ตีห้ากันแล้วเมื่อวานนี้ตีพวกนี้แหละพวกนี้แล้วห้ากันแล้วเมื่อวาน ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเมียนเลย อันนี้มันถือฝนแน่พี่น้องมือน้องหลาตีบล็อกค่ะ ฝนตกสามมื้อนั้นก็ได้ฝนตกพอดีน้องหลากระปกเมียนี่ยังประมาณนี้แหละ ปกแล้วก็มื้อนี้ก็เลยปะไว้ปะไว้ซ้ำนี้น้องหลาก็เลยว่ามันน่าสิแห้งอะไรล่ะ ก็เลยว่าเมียนเลยแหละมันจังบ่อันนี้ ปะไว้2-3มื้อเลย เจ้าน้อย พวกงัวพวกควายบุกมาอีก <laughs> พอดีมันสิแตกเบิด คันเขาขายกันบล็อกหนึ่ง2,000 2,000ปลายเลยพี่น้อง บางแต่ก่อนหันปูนยังบ่ทันแพงนี่ยังบ่ทันแพงเขาก็ขาย1,700เนาะเดี๋ยวนี้นี่2,700แหละบล็อกหนึ่ง แต่กี้หันก้อนละพันยังว่าแพงอยู่นะพี่น้อง อันนี้แห้งแพงกว่าเก่าบล็อกนี้2,700อันหนึ่งเนี่ยนี่อันหนึ่ง2,700เนาะพี่น้อง น้องหลาไปถามค่ะเลยว่า ตอนที่อีทน้องหลาคิดว่าสิไปซื้อเอาแล้วพี่น้องคิดว่าสิซื้อเอานี่แหละคิดว่าสิบ่เฮ็ดเองหั้นนะพอดีน้องหลาไปถามเขาเขาว่า เดี๋ยวนี้นี่ปูนมันแพงเนาะปูนกระสอบหนึ่งหัน45,000เนาะพี่น้อง45,000ก็ถือว่าสอบละ100เนาะคันเงินบาทเนาะพี่น้อง45,000แล้วก็ ทรายนี่ก็แพงเนาะพี่น้องทรายก็ รถหนึ่งหันคันรถหัน650,000 650,000ก็ประมาณ1,000กว่าพันกว่าเนาะ พันกว่านี่แหละ น้องหลาซื้อทรายกับ อีหยังเขาเอิ้นเนาะ แฮบ่อีหยังเราเขาเอิ้นกับแฮกับทรายนี่น้องหลาซื้อมาประมาณ500 บาทเนาะพี่น้อง500 บาทถ้าเป็นเงินลาวเฮาก็ประมาณ200,000นี่แหละ500เนาะน้องหลาซื้อแล้วก็มาซื้อปูนอีกมาซื้อปูนมาผสมใส่สิตีบล็อกนี่ก็ ซื้อมาทั้งเบิดก็450,000 450,000ก็เงินบาทก็มีอยู่กับว่า1,000 บาทเนาะพี่น้อง น้องว่าลงทุนมาแต่ว่า บ่ได้หมายความว่าเบิดนี่1,000 บาทเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังเหลืออีกเด้ปูนนี่มันยังเหลืออีก5 ซอบเนาะพี่น้อง ถือว่ามันก็ คุ้มค่าอยู่ถ้าเฮาซื้อมามันก็แพงหลาย บอกหนึ่ง2,700พี่น้อง น้องหลาซื้อมานี่น้องหลาตีมานี่300กว่าบอกละ3,700ก็แสดงว่าหลายเติบแหละ2,700 2,000 0 0 0 3 300 300กว่าเนาะบอกที่น้องหลาตีไว้ น้องหลาลงทุนเนี่ยก็ประมาณ 400,000 500,000 600,000 650,000 650,000 แต่ว่าปูนมันก็ยังเหลืออีกเด้หาสอบเด้พี่น้องแสดงว่ามันคุ้มอยู่ ดีกว่าเราไปซื้อเนาะพี่น้อง นี่ เรียนบล็อกวันนี้นะพี่น้อง ที่แล้วเลยเด็กเรียนมาหลายขนาดนี้ จนว่าอันนี้แหละ ร้านซ้ายเพิ่นกับมาซอยอีกเนาะพี่น้องเนาะลูกร้านมาซอยตัด เขาก็สิมาเรียนอันนี้อีกพี่น้องยังอีกหน่อยหนึงนี่ พากันมาเรียนไว้เนาะ ยังอีกประมาณ <laughs> 30ก้อนนี่แหละ
ดูนูน
นี่ เฝ้าร้านสองคนนี่แหละอยู่เฮือนนี่พี่น้อง
เร็ว open จริงเร็ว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 
ดื้อ มาเรียนบล็อกไว้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ เสียเวลาในการอยู่ซื่อๆว่าซั่น อย่าบอกมี ว่าอีแม่เราก็มอบหมายให้เรียนบล็อกนี่แหละพี่น้องเราว่าให้เฝ้าร้านแน่แล้วก็ บ่เฮ็ดนอน อย่าขี้ดื้อหลายสองคนนี่เบิ่ง อยู่เรียนบล็อกนี่แหละ เอองาเป็นจอ เบิ่ง ตีบักแง่งหันเบิ่ง อ้าย เรียนให้มันแล้วมันทั่วบัดสั่น ปะไว้ร้นร้ายเดี๋ยวมันสิเปื่อยซื่อๆ แต่ละห้าวกะจังสีมาอันนี้ สีมากอมายังอีกพี่น้อง ต่อไปจังสิกอว่าสั่น ยังบ่ทันมีซื้ออันนั้นซื้อทรายสามพี่น้องจักสิมีเงินมาแต่ไซสิซื้อทรายสิไปออกให้งานนำเวียดอีกแล้วบัดนี้ ว้ายหนัก เมียนบล็อกเมียนแบ็ก เด้ เด้ละเอา ว้าว300กว่าแล้วพี่น้องบล็อกนี่ หลายเติบอยู่ ตีประมาณ2 มื้อครึ่งเนาะ2 มื้อกับตอนเสาร์เนาะพี่น้องแล้วก็แล้ว แต่ว่าพอนี้นี่ มันก็สิเจอปัญหาเกี่ยวกับ ฝนตกเนาะมือทองหลาตีบล็อกมือที่สองมือที่สามมันฝนตกหนักพี่น้อง ตกแถตกวาจนไหนเอาผ้าบัดมาปกเมียนอีกยันมันเสียนี่เบิด คันว่าปกมันบ่ได้เลย ให้ลงทุนมาอย่างก่อนสุดท้าย ดีใจและบัดเมียนแล้วเลย ไป พี่น้องตอนนี้น้องหลากับเมียนบล็อกแล้วพี่น้องเมียนบล็อกนี่ประมาณอยู่300กว่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้น้องหลาก็บ่ได้ไปไสพี่น้องอีกอย่างอีแม่เพิ่นก็มอบหมายให้น้องหลานี่อยู่เฝ้าร้านเนาะเพราะว่าร้านคนหนึ่งหันบ่สบายหยังว่านี้พี่น้องแม่กับเอื้อยและก็น้องสาวหันพากันไปสวนเนาะออกสวนพี่น้องไปสวนมันต้นเนาะมื้อนี้น้องหลาก็อยู่เฮือนแล้วก็อีแม่ก็ว่าให้น้องหลาอยู่เมียนบล็อกเลยซะเพราะบล็อกมันก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคเลยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหลากะสิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อสิ่งสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาให้น้องหลาและจ้าพี่น้องวันนี้น้องหลากะสิขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดีสวัสดีจ้า